รับจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มาเพชรเกษม 94 59 นาที 27 กิโล 235 บาท ไปทุกที่ รับทุกคนห้ามปฏิเสธ ดูเอาเถิดพี่น้อง เนี่ยบ้านกูอยู่แถวสุขุมวิทหากินแถวสุขุมวิทพระโขนงเอกมัย มันบังคับให้มาส่งเพชรเกษม 94 เนี่ย 27 กิโลนะวิ่งมาได้200 กว่าบาท แล้วกูจะกลับไปยังไงเนี่ยจะหาผู้โดยสารที่ไหนกลับละขนส่ง ช่วยคิดหน่อยสิ มันทำได้ไหมเนี่ยรับทุกคนไปทุกที่เนี่ยห้ามปฏิเสธผู้โดยสารน่ะมันจะไหวไหม มึงลองมาขับกันบ้างนะไอ้พวกนักวิชาการที่ออกกฎระเบียบอ่ะ มันปฏิบัติไม่ได้หรอกเนี่ยขากลับกูก็ตีรถเปล่ากลับไปสุขุมวิทอ่ะ ยาวไหมเพื่อน วันนี้วันที่12 กันยา 58 เวลา 5 โมงเย็นแล้วปวดท้อง